คนที่อยากทักมาหาคุณตอนนี้เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีพลังงานบุคลิกลักษณะประมาณไหน ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณบ้างไหมนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ The World นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเหมือนกัน พลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างมาเป็นสเต็ปที่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้อาจเป็นคนใช้อารมณ์หน่อยไหม มีอีโก้ มีทิฐิในตัวเองหรือเปล่านะคะ มีการทะเลาะกันกับคนในใจไหม จนมีการหันหลังให้กันหยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ แฮงแมนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันหยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหันหลังให้กันเนาะ ก็เลยไม่มีการพัฒนานะคะ พอมันหยุด ไว้พักไว้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ สิ่งต่างๆเริ่มชัดเจนในใจนะคะ เป้าหมายในชีวิตคืออะไร คนที่อยากจับมือกันนะคะ เพื่อเดินไปหาอนาคตร่วมกันแล้วก็ The World นะคะ คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว จนรับรู้แล้วหรือว่ารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่ต้องการในตอนนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรนะคะ หรือว่าใครคือ The World ในใจของคุณเนาะ เรามาดูพลังงานของเขากันต่อนะคะ เขานะคะ คนที่อยากทักมาหาคุณตอนนี้ เขามีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน จะตรงกับพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณบ้างไหม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของตัวเขาเป็นคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟ ตอนนี้นะคะ หัวใจของเขามีความฟุ้งซ่าน ความรู้สึกของเขามีความคิดมากนะคะ น่าจะคิดถึงเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ที่เคยร่วมกันกับคุณไหม สามถ้วยนะคะ เป็นมิตรภาพ เป็นความทรงจำ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ความสุขที่เคยมีร่วมกัน คิงถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่พลังงานของเขาความรักยังคงจืดชืดนะคะ อาจจะเพราะว่าคุณกับเขาต่างคนต่างหันหลังให้กันนะคะ ความสัมพันธ์มันมีการหยุดนิ่งกันไป หัวใจของเขาก็เลย ว่างเปล่านะคะ หนึ่งไม้พลังงานของการอยากเริ่มต้นหรือการนับหนึ่งใหม่นะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักความผูกพันที่มีให้กันยังคงเต็มเปี่ยมล้นเปี่ยมเหมือนเดิมนะคะ The Star นะคะ ความหวัง การขอพร ความรัก หลังจากที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างเงียบหายจากกันไป เพราะว่า Hangman ก็เป็นการหยุดพักเนาะ The Star นะคะ เป็นพลังงานของความสันโดษ การอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองนะคะ แต่ว่าในขณะที่ทบทวนตัวเองตัวเขาก็ไม่ได้หมดหวังหมดกำลังใจนะคะ เขามีความหวังว่า สิ่งดีๆน่าจะเกิดขึ้นหรือว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณได้ หรือว่าตัวคุณเองก็น่าจะมีความรักความผูกพันให้กับเขาอยู่เหมือนกัน เหมือนกับที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของการต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ชนะปัญหาอุปสรรค เด็กถือไม้ พลังงานของการรอคอยข่าวดีนะคะ การเริ่มต้นใหม่ พลังงานของการอยากกลับมาของเขามีสูงมากๆนะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไป ทะเลาะกันหันหลังให้กันนะคะ The Tower นะคะ พลังงานของการจบสิ้นเนาะ หากว่าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ความสัมพันธ์นิ่งเงียบจากกันไป สิ่งที่จะจบสิ้นก็คือความนิ่งเงียบนั้นจะจบสิ้นลงนะคะ เจ็ดไม้ การต่อสู้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค หรืออาจจะเป็นการต่อสู้กับความคิดของตัวเองนะคะ เป็นการตัดสินใจเนาะ ตัดสินใจที่จะยุติความ ความเงียบงันจากกัน หรือว่าตัดสินใจที่จะยุติทิฐิอารมณ์ที่เขามีก็ได้นะคะ อัศวินถือดาบพลังงานของความใจร้อนนะคะ การติดต่อมา การเดินทางมาหา หรือว่าการแก้ไขปัญหาเป็นพลังงานของการทำทันทีมาทันทีนะคะ แก้ไขทันทีนะคะ ลงมือทำเนาะ สี่ไม้นะคะ ไม่ว่าจะทะเลาะกันมีทิฐิใส่กันหันหลังให้กันเงียบหายจากกันไปยังไง สิ่งนั้นจะจบสิ้นลงนะคะ แล้วก็คุณทั้งสองคนก็จะเดินทางมาสู่ความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หันหน้ากลับมาพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ความรักที่มีก็จะมั่นคงมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนที่อยากทักมาหาคุณตอนนี้เขาคือใคร พลังงานของเขาก็คือคนที่หยุดพูดหยุดคุยกันไป หรือว่าทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ช่วงที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขายังคงนึกถึงคุณอยู่เสมอ ยังคงนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ความทรงจำดีๆ ที่เคยอยู่ร่วมกัน ที่เคยดูแลกัน ที่เคยใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เรื่องราวของคุณ ความรักระหว่างคุณกับเขา ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาตลอด คิงถือเหรียญนะคะ ช่วงที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะ หัวใจยังคงเว้นว่างเก็บไว้ให้คุณนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากกลับมาหยิบยื่นความรักความผูกพัน อยากมาแก้ไขนะคะ มีทั้งหนึ่งไม้ หนึ่งถ้วย แล้วก็หนึ่งดาบเนาะ The Star ก็เป็นความหวังการขอพรเกี่ยวกับความรักนะคะ ยังคงเฝ้าฝันว่าเดี๋ยวสิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะคะ คนของใจคนในฝันที่คุณรอคอยนะคะ รอคอยที่จะเริ่มต้นกันอีกครั้ง รอคอยที่จะได้หันหน้ากลับมาพูดคุย แก้ไขปัญหาปรับความเข้าใจกันนะคะ พลังงานของตัวคุณเองก็มี The Sun แล้วก็ The World นะคะ หลังจากที่มีการนิ่งเงียบมีการพักใจนะคะ อาจจะรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ The Sun ก็เป็นความชัดเจนเนาะ The World นะคะ ก็เป็นการผ่านการคิดการทบทวนนะคะ จนตอบโจทย์หัวใจตัวเองได้ ถ้าหากว่าเป้าหมายของคุณกับเขาเหมือนกันนะคะ ความรักของคุณก็จะสามารถไปต่อได้เนาะ เพราะพลังงานของเขาคนที่อยากทักมาหาคุณที่สุดนะคะ ก็คือคนที่คบกับคุณคุยกับคุณแล้วทะเลาะกันนะคะ เงียบหายจากกันไป เขายังคงมีคุณอยู่ในใจนะคะ แล้วก็อยากมาแก้ไขปัญหา อยากมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ หากว่าคุณกับเขามีใจที่ตรงกันก็เปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาทักทายหรือว่าเข้ามาแก้ไขปรับความเข้าใจกันนะคะ